รายงานการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice เรื่องการใช้ภาพยนตร์สั้นปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมในห้องเรียน จัดทำโดยคุณครูศรัณย์ ขันธวิธิ โดยอ้างอิงภาพยนตร์สั้นจากเรื่องเก่งกล้าโก่ง
นักเรียนลืมตาครับ อ่าหัวหน้าบอก
นักเรียนทั้งหมดตรง
ครับผม
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีครับนักเรียนเชิญนั่งครับ วันนี้นะครับในรายวิชา หน้าที่พลเมือง ในรายวิชาหน้าที่พลเมืองเราจะมาเรียนเกี่ยวกับกฎระเบียบของห้องเรียนชั้นป .สอง ของเรานะครับโดยที่จำได้ไหมว่าต้นเทอมเราได้พากันตั้งกฎระเบียบของ เออเราได้ช่วยกันตั้งกฎระเบียบของห้องเรียนเราแล้วใช่ไหม เออเดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันดีกว่า ว่ากฎระเบียบในห้องของเรามีอะไรอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้แล้ววันนี้คุณครูจะมีสิ่งที่มาให้ดูว่า ตัวอย่างเป็นภาพยนตร์สั้น ว่าถ้าคนนั้นทำตามหรือไม่ทำตามกฎระเบียบยังไงมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะไปดูกันก่อนเลยนะครับอันดับแรก เด็กๆอ่านตามครู กฎระเบียบในห้องเรียน
กฎระเบียบในห้องเรียน
หมายถึง
หมายถึง
ข้อตกลงที่สมาชิก
ข้อตกลงที่สมาชิก
ในห้องเรียน
ในห้องเรียน
ตั้งขึ้นเพื่อเป็นแนวปฏิบัติ
ตั้งขึ้นเพื่อเป็นแนวปฏิบัติ
ให้ทุกคนในห้อง
ให้ทุกคนในห้อง
ปฏิบัติตาม
ปฏิบัติตาม
เพื่อความสงบสุข
เพื่อความสงบสุข
แก่สมาชิกในห้องเรียน
แก่สมาชิกในห้องเรียน
ก่อนอื่นคุณหมอถามว่าใครคือสมาชิกในห้องเรียนครับ
เพื่อนเพื่อน
เพื่อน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 นักเรียนของเราใช่ไหมแล้วใครอีกคนนึงเป็นสมาชิก คุณครูฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นคุณครูหรือจะเป็นนักเรียนทุกคนต้องปฏิบัติตามกฎนะ ใช่ครับเพื่อความสงบสุขถ้าวันหนึ่งอยู่ดีๆไม่มีใครปฏิบัติตามกฎที่พวกเราร่วมกันสร้างขึ้น ห้องเรียนก็จะไม่สงบสุขอาจจะเกิดความวุ่นวายอาจจะเกิดการทะเลาะวิวาทนะครับ ขอ ฟังหน่อยสิว่าข้อเสียของการที่พวกเราไม่ปฏิบัติตามกฎน่าจะเป็นยังไง เด็กเกเรอะไรอีก
เด็กนิสัยไม่ดี
โอ้เด็กนิสัยไม่ดียังไงอ่ะ
เขาเขาชอบเขาชอบพูดคำหยาบ
อ๋อพูดคำหยาบด้วยห้องอะไรนะเมื่อกี้
ห้องวุ่นวาย
ห้องวุ่นวายใช่ไหมทุกคนปาข้าวของกระจัดกระจายใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าทุกคนอยากทำอะไรตามใจใช่ไหม
ไม่เป็น
วันหนึ่งครูมอสใส่กางเกงขาสั้นมาใส่เสื้อกล้ามมาสอนได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่ามันเป็นกฎเราต้องแต่งตัวให้สุภาพใช่ไหม
ใช่
เอาเรามาดูกฎของห้องเรียนที่พวกเราช่วยกันตั้งตอนต้นเทอมดีกว่า
ค่ะ
เออ นี่ข้อตกลงในห้องเรียนนะครับ อันดับแรกนี่เห็นไหมเราก็จะติดอยู่ที่หน้าห้องเนี่ยให้ทุกคนมาทุกคนจะได้เห็นได้อ่านใช่ไหมครับอ่าเราครูมอสขยายมาให้ดูแล้วอ่านตามช่วยกันรักษาความสะอาด
ช่วยกันรักษาความสะอาด
เด็กๆช่วยกันรักษาความสะอาดยังไงลูก
กวาด
กวาดห้องทำเวรใช่ไหม
ใช่
เรามีการแบ่งเวรกันทำไหม แบ่งอ่าผู้ชายทำที่ไหนตอนเช้า
ด้านล่าง
ผู้หญิง
ด้านบน
ตอนเย็น
ทำได้หมด
เออตอนเย็นช่วยกันใช่ไหมลูกอ่าอันต่อไปตั้งใจเรียน
ตั้งใจเรียน
ไหนใครปฏิบัติตามกฎข้อนี้ยกมือ
หนู
ตั้งใจเรียนยังไงมือลง
ตั้งใจเรียนเป็นเด็กดี
อ๋อเป็นเด็กดี
ของคุณเรียนเก่ง
คุณครูถามแล้วตอบไหม
ตอบ
คุณครูให้อ่านแล้วอ่านตามไหม เออตอนอยู่ในห้องคุยกันนะคุยกันไหมครับ
ไม่
ไม่ลอกงานเพื่อน
ไม่ลอกงานเพื่อน
และทำการทุจริตในห้องเรียน
และทำการทุจริตในห้องเรียน
ข้อนี้สำคัญมากนะครับเราจะไม่ลอกงานคนอื่น ไม่เอาของคนอื่นมาส่ง เราจะตั้งใจเรียนตั้งใจทำเองถ้าทำไม่ได้อนุญาตให้ปรึกษาเพื่อนๆในกลุ่มได้แต่ไม่ใช่ไปดึงของเขามาปุ๊บลอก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 แบบนั้นไม่เอาถ้าสงสัยถามกันได้คุยกันได้โอเคไหม
หนูเคยสงสัยแล้วหนูก็ถาม
เออหนูเคยสงสัยแล้วก็ถามปังปอนใช่ไหมลูกเออดีจังเลยแล้วก็สุดท้ายเชื่อฟังคุณครู
เชื่อฟังคุณครู
เพราะว่าคุณครูคือคนที่หวังดีกับนักเรียนนะครับการเชื่อฟังจะทำให้ห้องเรียนสงบสุขแล้วก็พวกเราก็จะ เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพและมี
ความ
สุขเก่งมากอ่ะก่อนที่เราเราได้ทบทวนไปแล้วล่ะว่ากฎของห้องเรามันเป็นยังไงแต่ครูมอสมีตัวอย่างให้ดู คอยมาลุ้นเอาว่าเป็นตัวอย่างที่ดีหรือไม่ดีอ่าตัวอย่างที่เอามาดู ปึ๊บเป็น ภาพยนตร์สั้นเรื่องเก่งกล้าโก่งคุณมอสเอามาจากเว็บ โอ บี อี ซี Content Center เว็บนี้นะครับเป็นเว็บที่ คุณครูทั่วประเทศไทยเลยจะทำผลงานต่างๆแล้วก็โยนลงไปในเว็บ ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอ ข้อสอบแอปพลิเคชันรูปภาพอะไรต่างๆจะโยนเข้าไปในเว็บนี้ โอ บี อี ซี Content Center เราก็สมัครสมาชิกเข้าไปปุ๊บไปเอามาใช้ได้เลย เออ วันหยุดเด็กๆไม่มีอะไรทำเปิด เปิดโทรศัพท์พ่อแม่มาเข้าแอป โอ เบ Content Center หาข้อมูลหาอะไรต่างๆได้ เด็กๆอยู่ป .สอง อยากรู้เรื่องป .สาม อยากรู้เรื่องป .หก ก็ไปรู้ก่อนได้เลยนะครับ เป็นช่องทางในการศึกษา วันนี้ครูมอสเอามาเป็นภาพยนตร์สั้นส่งเสริมคุณธรรมนี่ สามคนนี้เก่งกล้าโป่งมาลุ้นกันว่าใครเป็นใครเรามาดูกันนะครับ
ค่ะ
ตั้งใจดูนะ
ตอนเย็นนะ
ตัวไหนวะ เฮ้ยเด็กทำไมไม่ทำเลยวะ
มันยุ่งอะไรวะ
ลองกินกูอามาแน่ กูมา นักเรียนตรง นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู ให้นักเรียนนำการบ้านไปส่งครูที่โต๊ะตอนนี้ค่ะ
ครูครับ ผมทำอะไรบ้านครับ
ถ้านายเอาแต่ลอก นายจะมีความรู้ได้ยังไง โอ้ จุกเลย
นะเด็กๆครับ จากละครสั้นภาพยนตร์สั้นเรื่องเก่งกล้าโกง จะเห็นได้ว่ามีตัวละครสามตัวคือเก่งกล้าแล้วก็โกง โกงเราจะเห็นเขาตอนแรกว่าเขาเป็นเด็กที่บ้านรวยใช่ไหม
ใช่
ชอบจ้างคนอื่นทำงาน เขาเด็กชายเก่งเนี่ย เคยจ้างเด็กชายกล้าด้วยเด็กชายกล้ารับเงินไหม
ไม่
ไม่รับแต่แทนที่เขาจะไม่รับเงินแล้วก็ปล่อยไปหรือว่ารับเงินแล้วก็ทำงานให้เด็กชายกล้าช่วยสอนการบ้านใช่ไหม ช่วยสอนงานสอนการบ้านเด็กชายโกงจนทำให้เด็กชายโกงวันสอบใน คาบสุดท้ายเนี่ยเด็กชายโกงสามารถไปเองเลย เพราะว่าเขาผ่านการเรียนรู้ผ่านการช่วยเหลือของเด็กชายกล้ามาแล้ว แต่คนที่ดูจะเหมือนเป็นเด็กดี แต่กลับ มีพฤติกรรมที่ไม่ดี เช่น เด็กชาย เก่งเด็กชายเก่งคนนี้ เด็กชายเก่งชื่อว่าเด็กชายเก่งกาจเขาเป็นนักเรียนที่เป็นนักเรียนดีเด่นของโรงเรียนนี้ด้วย แต่การที่เขาเป็นนักเรียนดีเด่นหนึ่งต้องเกรดเฉลี่ยดีความประพฤติดีใช่ไหม
ใช่
แต่เกรดเฉลี่ยดีรู้ไหมเด็กชายเก่งทำยังไง
เอา ที่แต่โทรศัพท์
ถูกต้องเอางานเอาเวลาสอบก็เอาหนังสือมาลอกใช่ไหม
ใช่ไม่มีคำว่าละ
แล้วรู้ไหมว่า
ไม่มี
เวลาที่เขาทำข้อสอบส่ง
ถ้ามีละก็แสดงไม่มีตรง
ทำงานส่ง เขาเอางานใครมาลอกด้วยรู้ไหม
ไม่มีสายกล้า
ถูกต้อง เอางานเด็กชายกล้ามาลอกด้วย ที่ทำให้เด็กชายกล้าโดนไปตักเตือนเพราะว่าเด็กชายเก่งเป็นนักเรียนดีเด่นเด็กชายกล้าเป็นนักเรียนธรรมดาคุณครูเลยคิดว่าเด็กชายกล้าเนี่ยลอกเด็กชายเก่งแต่ความจริงคือเด็กชายเก่งนี่แหละเป็นคนลอกฉะนั้น คนเราจะมองกันที่ผลงานอย่างเดียวไม่ได้ต้องมองที่ความประพฤติด้วยใช่ไหมลูก เออนี่แหละก็คือคุณธรรมของเรื่องนี้ที่ว่าเขาเนี่ยทำผิดกฎข้อนี้เลยลูกไม่ไม่ลอกงานเพื่อนและทำการทุจริตในห้องเรียนเพราะว่าผลที่เขาลอกงานเพื่อนกับทำทุจริตในห้องเรียนทำให้ข้อสอบวิชาสุดท้ายเขาโดนทำไม เขาโดนทำไม
กากบาท
กากบาทจากได้คะแนนเต็มยี่สิบคะแนนร้อยคะแนนเหลือ
ศู
ศูนย์คะแนนเขาอาจจะสอบตกอาจจะซ้ำชั้นได้เลย
นย์
ฉะนั้นสู้เราเป็นนักเรียนธรรมดาดีกว่าไหม แล้วก็ช่วยเหลือกันเนาะลูกเนาะไม่ต้องเก่งที่สุดหรอกช่วยเหลือกันเป็นคนดีโอเคไหมครับ อ่าแล้วเราก็ อ่าคุณธรรมที่ได้ จากเรื่องเก่งกล้าโก่งมีอะไรบ้างคุณธรรม
มีเด็กเด็กเด็กดี
การเป็นเด็กดีการซื่อ
สา
อ่าการซื่อสัตย์
แล้วก็สุจริต
ซื่อสัตย์สุจริต
ไม่เป็นเด็กดี
แล้วก็ทำไงทำไง
ไม่ลอกการบ้านเพื่อน
ไม่ลอกการบ้านเพื่อนเวลาครูสอนทำไงครับ
ตั้งใจเรียน
ตั้งใจเรียนมีอะไรอีกไหม
คนดื้อไม่ดื้อไม่โกน
เนี่ยคุณธรรมของเด็กชายกล้าเนี่ยที่ทำกับเด็กชายโก่งคืออะไรความมีเออสอนการบ้านเรียกอย่างหนึ่งว่าอะไรลูก
สอนการบ้าน มีน้ำใจ
ถูกต้องมีน้ำใจอ่านี่ ที่เราช่วยกันสรุป อันดับแรกตามคุณธรรมที่ได้
คุณธรรมที่ได้
จากภาพยนตร์สั้นเรื่อง
จากภาพยนตร์สั้นเรื่อง
เก่งกล้าโกง
เก่งกล้าโกง
เรื่องอะไรความซื่อสัตย์สุจริต
ความซื่อสัตย์สุจริต
ความมีวินัย
ความมีวินัย
การตั้งใจเรียน
การตั้งใจเรียน
ความมีน้ำใจ
ความมีน้ำใจ
เด็กๆจำใบงานกลุ่มที่คุณครูให้เมื่อวานได้ไหมลูก ที่พวกเราพาช่วยกันขึ้นโครง mind mapping ไว้ใช่ไหม เดี๋ยววันนี้ครูจะพาพวกเราเนี่ยมาใส่ข้อความใส่คุณธรรมของเก่งกล้าโก่งทั้งสี่ข้อโอเคไหม
โอเคค่ะ
อ่านี่แหละที่พวกเราช่วยกันทำเนาะกลุ่มที่หนึ่งทางไหนเนาะนี่
หนู ช่วยกันทำเนี่ยคุณ
กลุ่มที่สองใช่ไหม
อันนี้
ได้ครับ
อันที่หนึ่งคืออันที่สาม
กลุ่มที่สามทางไหนเนี่ยทางไหนเนี่ย ทางนี้และกลุ่มที่สี่ทางนี้นะครับอ่า
เขียนที่สาม
ช่วยกันเขียนช่วยกันเขียนเดี๋ยวคุณครูหาปากกาหัวใหญ่ๆให้
คุณธรรมที่ได้จากเรื่องเก่งกล้าโกง ความมีวินัยความมีน้ำใจ ความซื่อสัตย์ ความตั้งการตั้งใจเรียน คุณธรรมที่ได้จากเรื่องเก่งกล้าโกงความซื่อสัตย์สุจริต ความมีความมีวินัย ความมีน้ำใจ การตั้งใจเรียน